สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้พบกับบารมี Hill ที่ดินสวยจังหวัดนครนายก นะคะ วันนี้พาคุณลูกค้ามาชมที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงค่ะ เนื้อที่สองไร่เป็นสวนมะยงชิดนะคะ มีมะม่วงมะยงชิด แต่สวนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นมะยงชิด ซะเยอะนะคะ ตอนนี้มะยงชิดออกลูกแล้วนะคะ เป็นมะยงชิดพันธุ์ทูลเกล้าลูกใหญ่ เนื้อที่สองไร่ค่ะ พร้อมบ้านหลังน้อยๆอีกหนึ่งหลังนะคะเออเดี๋ยวจะให้คุณลูกค้าได้ดูพื้นที่นะคะ ว่าด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ คุณลูกค้า ให้คุณลูกค้าดูพื้นที่นะคะ นี่ค่ะ คุณลูกค้ามะยงชิดลูกใหญ่ๆเลย นี่เป็นพื้นที่โดยรอบนะคะ มีบ้านหลังน้อยๆหนึ่งหลัง ภายในสวนจะมีมะม่วง นะคะ มะม่วงออกลูกแล้ว ผลไม้ในสวนนี่เก็บผลผลิตได้แล้วทั้งหมดนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะ อยู่ในเขตชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้าน เป็นพื้นที่สวยๆเลยค่ะ ไม่ไกลตลาดบ้านนานะคะ ห่างตลาดบ้านนาเพียงแค่สามกิโล นี่ค่ะ พื้นที่โดยรอบ อันนี้บ้านหลังเล็กๆนะคะ เราสามารถต่อเติมได้ค่ะ มะม่วงก็กำลังออกลูกนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ มะม่วงลูกใหญ่ๆเลย ซื้อตอนนี้เก็บผลผลิตได้เลยนะคะ อันนี้คือพื้นที่โดยรอบนะคะ ติดถนนคอนกรีต คุณลูกค้าท่านใดสนใจ สอบถามมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หก ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หก หลังนี้ราคา สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ด่วนๆค่ะ